แต่เธอเสียคนที่รักเธอที่สุดในชีวิต คนที่พร้อมจะทำทุกสิ่ง คนที่พร้อมจะให้ทุกอย่าง
เวลาที่เธอเปิดใจไว้ ให้ใจฉันได้คิดถึง จึงเรียนรู้ว่าใครคือใคร เมื่อความคิดมันสื่อถึงกันได้
ไว้ฉันก็จะรักแต่เธอไม่รักกับใคร อย่าให้รออย่างนี้เรื่อยไป เพื่อนกันแบบไหนบอกฉันไม่รู้สักที
สวัสดีครับ มาพบกับแชมป์เช่นเคยนะครับทุกวันอาทิตย์ 11 โมงตรงแบบนี้ แน่นอนว่าวันนี้ครับแชมป์จะนำเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับวงการเพลง มาให้คุณผู้ชมได้ก่อฮิตติดกระแสกันในรายการ NewsBeat จังหวะจี๊ดของคนฟังเพลง ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากรู้กันแล้วว่าในช่วงแรกแบบนี้แชมป์จะมีอะไรอัปเดตมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนั้น เดี๋ยวเราไปพบกันที่ช่วงแรกของเรากันเลยดีกว่ากับช่วง Beat Up เฮ้ย เมื่อไหร่จะมานะ นี่ก็นานละ ไม่มาสักที โอ้ย รอมา 20 กว่าปีแล้วไม่เห็นจะมาเลย โอ้คุณผู้ชมสงสัยใช่ไหมครับว่า ตอนนี้แชมป์รออะไรรอมานานเหมือนกันแชมป์มั่นใจเลยว่าคุณผู้ชมหลายคนก็น่าจะรอมา 20 กว่าปีแบบแชมป์นะครับ หลายคนสงสัยว่าเอ้ยแชมป์รออะไรเนี่ย หรือว่าคุณผู้ชมกำลังรออะไรกัน ที่แชมป์อยากจะบอกคือ รอรักแท้นั่นเองแปวเกรียนไหมอย่าอ้วกกันนะ ที่แชมป์อยากจะบอกตรงนี้นะครับว่าอยากให้โหรอรักแท้นี่แชมป์รอมานานแล้วบางคนบอกว่าโอ้โหรอมานานเหลือเกินยังไม่มาสักที ซึ่งบางคนนะครับก็ตามหารักแท้ตามมานานเหมือนผม และบางคนนะครับแชมป์เชื่อเลยว่าโอ้โหมีรักแท้อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ดูแลให้ดี จนสุดท้ายก็ต้องปล่อยให้เลิกลากันไป ซึ่งแชมป์มั่นใจเลยครับว่าหลายๆคนนะครับอาจจะต้องเผชิญกับอารมณ์แล้วก็นะครับความรู้สึกแบบนี้กันอย่างแน่นอน ซึ่งตอนนี้นะครับแชมป์ก็ได้นำอารมณ์เหล่านั้นนะครับมาผนวกเข้ากับ MV นี้เพื่อมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันนั่นเอง ซึ่งเป็น MV ใหม่ล่าสุดจากวง ART นั่นเองครับกับเพลงเท่านั้น ซึ่งเขานะครับก็ได้มีเป็นเพลงแนวนะครับเศร้าๆแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้รับฟังกัน ซึ่งเป็นแนว Electro Pop Rock นั่นเอง และแชมป์ก็ทราบข่าวมาว่านะครับเขาก็ยังได้ featuring กับนักร้องหนุ่มสุดหล่อของเรา คุณคิววงฟวนนั่นเอง โอ้โห จะออกมาเพราะขนาดไหนแน่นอนว่าคุณผู้ชมห้ามพลาดกับเพลงนี้แน่นอนครับ และในวันที่ต้องเลิกลากันไปนะครับคนที่เป็นฝ่ายบอกเลิกมั่นใจเลยว่าโอ้โหเขานั้นต้องรู้สึกแบบไม่แคร์ก็ไม่รักแล้วเลิกไปแล้วจะต้องการอะไรแต่เขาอาจจะลืมนึกไปก็ได้นะครับว่าฝ่ายที่ถูกบอกเลิกนั้นเขาจะรู้สึกอย่างไรและที่สำคัญเลยนะครับแชมป์มั่นใจเลยว่าเขานั้นนะครับก็ได้สูญเสียคนที่เขารักแล้วก็รักเขาที่สุดในชีวิตไปแล้วล่ะโอ้โหเทปนี้ทำไมวันนี้ดราม่ากันเลยนะครับเพิ่งผ่านเดือนแห่งความรักมาเข้าเดือนใหม่นี้อกหักกันหลายคนหรือยังไงเทปนี้ดูเศร้าและก็อารมณ์ล้วนๆแต่ตอนนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะทราบกันแล้วนะครับว่าเนื้อหาของ MV นี้จะเป็นอย่างไรและลงเอยแบบไหนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปรับชมเลยครับกับเพลงเท่านั้นจาก ART ครับ
ถ้าไม่จำเป็น ไม่ต้องติดต่อมาอีกนะ
เธอไม่ได้เสียคนที่ดีพร้อมเธอไม่ได้เสียคนที่ได้ดังใจทุกอย่าง เธอไม่ได้เสียคนที่เธอคิดจะเดินร่วมทาง คนที่จะใช้เวลาด้วยกันข้างๆคนที่เธอรักหมดใจ แต่เธอเสียคนที่รักเธอที่สุดในชีวิต คนที่พร้อมจะทำทุกสิ่ง คนที่พร้อมจะให้ทุกอย่าง แค่เธอเสียคนที่อยากดูแลเธอไปตลอดชีวิตคนที่มั่นคงไม่จืดจางคนที่ยอมเธอหมดทุกทาง เท่านั้น เธอไม่ได้เสียคนที่เธอรักเธอไม่ได้เสียคนที่เธอคอยหวังดี เธอไม่ได้เสียคนที่เธอคิดถึงทุกนาที คนที่เธอแค่หมดใจที่มีเธอไม่ได้เสี ย อะไร แต่เธอเสียคนที่รักเธอที่สุดในชีวิต คนที่พร้อมจะทำทุกสิ่ง คนที่พร้อมจะให้ทุกอย่างแค่เธอเสียคนที่อยากดูแลเธอไปตลอดชีวิตคนที่มั่นคงไม่จืดจางคนที่ยอมเธอหมดทุกทาง ก็เป็นแค่คนที่เธอนั้นเคยให้ความรัก ก็เป็นแค่คนที่ยังมันรักเธอ ก็เป็นแค่คนที่ยังซื่อตรงอยู่เสมอไม่มีข้อแม้ไม่ว่าอย่างไร และไม่มีวันที่จะเปลี่ยนไป เพียงเท่านั้น แค่เท่านั้นเอง เธอเสียคนที่รักเธอที่สุดในชีวิต คนที่พร้อมจะทำทุกสิ่ง คนที่พร้อมจะให้ทุกอย่างแค่เธอเสียคนที่อยากดูแลเธอไปตลอดชีวิตคนที่มั่นคงไม่จืดจาง คนที่ยอมเธอหมดทุกทาง เธอก็แค่เสียคนที่รักเธอ และมอบทุกลมหายใจเพื่อเธอ ก็เท่านั้น เธอเสียคนที่รักเธอที่สุดในชี ชีวิต คนที่พร้อมจะทำทุกสิ่ง คนที่
ครับผมและในตอนนี้นะครับแชมป์ก็มีอีกหนึ่งคำถามนะครับที่อยากจะมาถามคุณผู้ชมทางบ้านเช่นกันว่า ในตอนนี้คุณผู้ชมนั้นคิดถึงใครอยู่หรือเปล่าอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องของเรา หรือว่าคนรักของเราก็ตามครับ แน่นอนว่านะครับเราอาจจะได้แต่คิดถึงแต่เรานั้นไม่สามารถที่จะไปเจอเขาได้จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นโกรธกันทะเลาะกัน หรือว่าอาจจะต้องเลิกลากันไป แต่ว่าอยากจะคืนดีแต่เขาไม่กลับมานั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับว่ากับอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้นะครับแชมป์ก็ได้นะครับนำตรงนั้นมาถ่ายทอดผ่านบทเพลงที่จะให้คุณผู้ชมได้รับชมต่อไปนี้ กับเพลงคิดถึงคนที่ไม่ได้ไปหาจากพี่ๆภูมิจิตนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับว่าเพลงนี้นะครับก็ได้ผ่านการเขียนนะครับจากนักแต่งเพลงชื่อดังน้าอารักษ์อาภากาศนั่นเองครับซึ่งพี่ๆภูมิจิตของเรานะครับก็เป็นแฟนคลับของน้าอารักษ์อยู่แล้ว และแน่นอนครับพี่ภูมิจิตของเรานะครับก็ได้ถ่ายทอดผ่านบทเพลงนี้ว่าความรักนั้นเราอยากจะไปหาเขาคิดถึงคนคนนี้ แต่เราไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากรับรู้แล้วว่า เพลงนี้นั้นจะออกมาเป็นยังไง จะตอนจบเป็นแบบไหน และคุณกำลังคิดถึงใคร เดี๋ยวเราไปคิดถึงด้วยกันดีกว่าครับ กับคิดถึงคนที่ไม่ได้ไปหาจากภูมิจิตครับ
ฉันคิดถึงคนที่ไม่ได้ไปหา ฉันคิดถึงเธอสุดใจ คิดในจินตนาการเอง ฉันเรียนรู้ ฉันควรบอกใคร เวลาที่เธอเปิดใจไว้ ให้ใจฉันได้คิดถึง จึงเรียนรู้ว่าใครคือใคร เมื่อความคิดมันสื่อถึงกันได้ เมื่อ พูดคุยกันนั่นเอง วันเวลาเลอะเลือน ร่างกายถูกกระทบกระเทือน เตือนความจำได้คราใดโอ้ใจ ให้คิดถึงคนหลายคน ริ่งเรไรเงียบเสียง บางคนเย็นสบายหลับไปแล้ว ความคุ้นเคยให้คิดถึง เสมือนไม่นาน เสมือนไม่นาน มานี่เอง ฉันคิดถึงคนที่ไม่ได้ไปหา อยู่ซ้ำคืนซ้ำวันตั้งคำถาม แรงรู้ดีว่าฉัน แรงมันร้อนแรง โอ้ แต่แรงมันน้อยแรง โอ้ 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 โอ้
ตอนนี้แชมป์ก็มีภาพยนตร์สั้นที่แชมป์นะครับได้เคยสัญญาไว้กับคุณผู้ชมนะครับว่าถ้าเกิดมีภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้เมื่อไหร่จะนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับซึ่งเป็นผลงานของคุณพีทพีระนั่นเองครับกับผลงานเพลงชื่อว่าหากว่าย้อนเวลากลับไปได้นั่นเองครับซึ่งในภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้นะครับก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวนะครับกับหญิงสาว party girl โอ้โหถือว่าเป็นสาวปาร์ตี้แบบนี้นะครับมีปาร์ตี้ทุกวันแต่ว่าวันหนึ่งเขาก็ต้องมาพบกับหลานสาวแสนซนของเขาโอ้โหเรื่องราวจะเป็นยังไงในเมื่อสาว party girl ต้องมารับหน้าที่ในการดูแลหลานสาวและที่สำคัญกับปมรักในอดีตของเขาก็ยังฝังใจอยู่และที่สำคัญเลยนะครับในอนาคตกับหนุ่มสุดหล่อข้างห้องของเราก็มาก่อเกิดนะครับให้เป็นรักครั้งใหม่แบบนี้โอ้โหถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะรู้แล้วว่านะครับเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบนั้นจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างของภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้กันเลยครับ
แพม ไม่เปิดประตูประแทกหน้าฉันเลยอะ
ไม่พาไปสิงคโปร์ด้วยเลยวะ
จะบ้าเหรอฉันเพิ่งย้ายงานนะเว้ย ฉันน่ะไม่อยากจะพึ่งแกนักหรอก ฉันรู้เว้ยว่าแกไม่โอเค ฉันก็ไม่โอเค แต่มันจำเป็นอะ
เจ๊ไปดูให้หน่อยดิ
ฉันไม่เอาฉันเป็นกระเทยฉันกลัวเด็ก
คุณแม่ไปไหน แล้วเมื่อไหร่กลับคุณแม่ไปทำงานอะไรอ่ะ ไปนานปะเออหนูอยู่กับใครอ่ะ เกิดแม่ไม่มา
แพมสบายดีไหมอ่ะ เราติดต่อแพมไม่ได้เลยอ่ะ
น่าจะ รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหน ตอนที่เธอยังไม่มีใคร ทำไมไม่เป็นฉันที่เจอเธอ ใครช่วยย้อนกลับไป อยากเป็นคนดูแลเธอก่อนที่สาย พูดว่ารักเธอก่อนที่ใครคนใดจะเอ่ย
และในภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้นะครับก็ได้คุณออมสุชา คุณเบสจากวง e v o 9 พี่ป๋อมแปมของเราจากรายการเทยเที่ยวไทยนั่นเอง และน้อง UK แต่ถ้าเกิดใครนะครับอยากติดตามชมกันแบบเต็มๆนะครับก็อย่าลืมนะครับไปติดตามกันได้ที่ Official YouTube ได้เลยนะครับ และตอนนี้นะครับแชมป์ก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับจากพี่ตู่ภพธรนั่นเองนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าเพื่อนกันทุกที และนอกจากนี้นะครับที่พี่ตู่ภพธรของเรานะครับจะได้ถ่ายทอดผ่านบทเพลงด้วยเสียงอันไพเราะกันแล้ว ยังนะครับได้รับการ featuring นะครับจากศิลปินคุณภาพคับคั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่แชมป์เครสเซนโดพี่มนจากรูม39และแรปเท่ๆจากเรเก้ชื่อดัง คุณอุ๋ยบุตตาเปรสนั่นเองครับที่จะมาผสมผสานกันในเพลงนี้ได้อย่างลงตัวด้วย และสำหรับบทเพลงนี้นะครับก็ได้ถ่ายทอดเป็นเรื่องราวนะครับของคู่คู่หนึ่งนั่นเอง ที่ตอนนี้นะครับเขาทั้งคู่นั้นมีความสัมพันธ์ที่เหมือนว่าจะเป็นคนรักกัน แต่ว่าไม่ใช่ ซึ่งฝ่ายหญิงก็เที่ยวบอกใครต่อใครว่าอ๋อเป็นเพื่อนเราเรายังไม่มีแฟนเราโสด แต่ฝ่ายชายนั้นอ้าวเราทำเหมือนคนรักกัน แต่ทำไมความสัมพันธ์ถึงได้แค่เพื่อน แต่นั่นแหละครับฝ่ายชายของเราก็ได้แต่รอให้เธอคนนั้นกลับมารักกันสักทีให้เราได้มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกันสักทีครับ หลายๆคนนะครับอาจจะมองว่าโอ้โหเพลงนี้ต้องเพลงที่เป็นเพลงแบบซึ้งกินใจน้ำตาไหลพรากกันอย่างแน่นอน แต่คุณนั้นคิดผิดครับ เพราะว่าพี่ตู่ของเรานะครับก็ได้ถ่ายทอดเพลงนี้นะครับมาเป็นจังหวะแนวโจ๊ะโจ๊ะที่ผสมกับ beatbox แล้วก็แรปแบบกวนๆนั่นเอง จึงทำให้เพลงนี้นะครับแตกต่างจากเพลงรักทั่วไปอย่างแน่นอนครับ คุณผู้ชมครับงั้นเดี๋ยววันนี้แชมป์จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเที่ยวทะเลกันดีกว่า โอ้โห แน่นอนว่ากับหน้าร้อนแบบนี้ คุณผู้ชมหลายท่านนะครับ ก็ต้องอยากที่จะไปเที่ยวที่ทะเลกันอย่างแน่นอนครับ โอ้โห ดูจากชุดเป็นยังไงบ้าง เข้าคอนเซ็ปต์ทะเลไหม แน่นอนครับว่านะครับในปีนี้หรือว่าในเดือนนี้นั่นเอง เราก็จะมีอีกหนึ่งงานคอนเสิร์ตซึ่งถือว่าเป็นฟรีคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนั่นเอง นั่นก็คือคอนเสิร์ตพัทยา Music Festival 2014 โอ้โห ที่เขานะครับได้ปิดทั้งพัทยาเลย ไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางใต้ให้คุณทุกท่านนะครับได้สนุกกันในงานในครั้งนี้อย่างแน่นอน ซึ่งธีมงานของเขานะครับก็มี 4 เวทีหลักด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเวทีสีฟ้า สีม่วง สีเขียวและสีชมพู นอกจากนี้ไม่พอครับเขายังมีนะครับกับ 2 เวทีย่อยให้คุณได้สนุกกัน นั่นก็คือเวทีแดนและเวทีเร็กเก้นั่นเอง และสำหรับงานคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับเพื่อให้สมศักดิ์ศรีกับเป็นฟรีคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยโอ้โหแน่นอนว่าแชมป์นะครับได้ข่าวมาว่านะครับสำหรับนักร้องของเรามากันอย่างคับคั่งแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นนักร้องลูกทุ่ง หรือว่าเป็นสากลซิ่งโอ้โหขนมาทุกรูปแบบและที่สำคัญเลยนักร้องต่างประเทศที่คุณชื่นชอบ ก็ได้มาทำการแสดงโชว์ในคอนเสิร์ตครั้งนี้อย่างแน่นอนตลอด 3 วัน 3 คืนเต็มอิ่มแน่ๆที่พัทยานั่นเองครับและสำหรับศิลปินนะครับที่แชมป์ได้ข่าวคร่าวๆมาว่าโอ้โหที่จะมาทำคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับซึ่งได้แก่ Richman Toy Clear Slot Machine และ Tattoo Color นั่นเอง แต่ว่าศิลปินนี้โอ้โหขอบอกว่าแค่ยกตัวอย่างแค่น้ำจิ้มมาเท่านั้นนะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากรู้ว่าจะมีใครเพิ่มนั้นจะมีเวทีไหนมีศิลปินท่านไหนเป็นทีมงานแบบไหน แน่นอนว่าในครั้งหน้าแชมป์จะนำข้อมูลตรงนี้มาบอกคุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับโอ้โหฟังดูก็น่าตื่นเต้นนะครับแต่ตอนนี้ขอทิ้งคุณผู้ชมไปก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าแชมป์อยากจะไปร่วมสนุกกับงานครั้งนี้ตื่นเต้นมากที่สำคัญอยากไปเที่ยวทะเลแล้วแหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะครับไปรับชมกับ MV เพลงนี้กันเลยครับกับเพื่อนกันทุกทีจากพี่ตู่ภพธรไปแล้วนะ
Here we go. Woo! Ooh, yeah. รักกับใครไม่รัก
กับใครรักกับใคร
ดันไปรักกับเธอ เธอคนนี้
แต่ไม่รักกับเธอคนนี้
oh แต่เธอไม่รักไม่รู้เธอบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันทุกที บางวันฉันก็ท้อ
เท่าไรก็ไม่พอ
yeah ที่ต้องคอยวิ่งตามอย่างนี้
ที่ต้องคอยวิ่งตามอย่างนี้
โอ้ โห แต่พอพรุ่งนี้ตื่นมามันก็คิดถึงเธอทุกที Yeah, yeah. ไม่ว่าใครจะสวยแค่ไหนไม่เคยจะสนใจมีเพียงเธอนี้ที่ทำให้ฉันหวั่นไหว ถ้าหากไม่รักกับเธอจะรักกับใครไม่เคยเปิดใจให้ใครที่ไหนจะรอจนเธอเปิดใจให้ฉันเข้าไปไม่ว่านานจะเท่าไรอาจจะไม่ดีครบแต่ถ้าเธอยอมรับคนอย่างฉันไว้ฉันก็จะรักแต่เธอไม่รักกับใครอย่าให้รออย่างนี้เรื่อยไป เพื่อนกันแบบไหนบอกฉันให้รู้สักที ยิ่งนานเท่าไรยิ่งรัก
นานเท่าไรนานเท่าไร
แต่อยากให้เราเป็นมากกว่านี้
อยากจะเป็นแค่เพื่อนอย่างนี้
แต่พอจะถามเธอก็เหมือนเดิมเธอเปลี่ยนเรื่องคุยทุกที ไม่ว่าใครจะสวยแค่ไหนไม่เคยจะสนใจมีเพียงเธอนี้ที่ทำให้ฉันหวั่นไหว ถ้าหากไม่รักกับเธอจะรักกับใครไม่เคยเปิดใจให้ใครที่ไหนจะรอจนเธอเปิดใจฉันเข้าไปไม่ว่านานจะเท่าไรอาจจะไม่ดีครบแต่ถ้าเธอยอมรับคนอย่างฉันไว้ฉันก็จะรักแต่เธอไม่รักกับใครอย่าให้รออย่างนี้เรื่อยไป เพื่อนกันแบบไหนบอกฉันให้รู้สักที
ใจเย็นๆอย่าไปเร่งไปรัดเธออาจจะยังไม่พร้อมที่จะยอมผูกมัดเรื่องความรักมันต้องใช้เวลาตัดสินใจไม่ง่ายเหมือนซื้อของลดราคา take care ดูแลทำคะแนนต่อไปพิสูจน์ให้โลกรู้ว่ารักเธอมากแค่ไหนสู้ต่อไปสักวันต้องเป็นของเราแต่ดีให้ตายเฮ้ยถ้าไม่ชอบเขาก็ไม่เอาอ่ะ
เพื่อนกันทุกที ดีเท่าไรก็ยังเป็นเพื่อนเธอ ทั้งปี มีอะไรก็ให้หมดเพราะเธอเพราะเธอ เธอคนเดียวที่โดนใจเมื่อไร เมื่อไร เธอจะรู้ว่าไม่ว่าใครจะสวยแค่ไหนไม่เคยจะสนใจมีเพียงเธอนี้ที่ทำให้ฉันรักไว้ ถ้าหากไม่รักกับเธอจะรักกับใครไม่เคยเปิดใจให้ใครที่ไหน จะรอจนเธอเปิดใจให้ฉันเข้าไปไม่ว่าน่าจะเท่าไร อาจจะไม่ดีครบแต่ถ้าเธอยอมรับคนอย่างฉันไว้ฉันก็จะรักแต่เธอไม่รักกับใครอย่าให้รออย่างนี้เรื่อยไป เพื่อนกันแบบไหนบอกฉันให้รู้ สักที
เอาละครับคุณผู้ชมและในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้รู้แล้วครับว่าเพลงไหนนั้นฮิตเพลงไหนนั้นจี๊ดและติดกระแสที่สุดในตอนนี้เองครับในช่วง Beat Hit Top 5 แน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตชาร์ตเพลงที่มีคนฟังมากที่สุด 5 อันดับกันดีกว่าเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันที่อันดับ 5 กันเลยครับ Beat Hit Number 5 ขึ้นใหม่ครั้งนะครับกับเพลงพยายามจากโอปาวี
เธอก็บอกว่าอย่าพยายามอย่าพยายามอีกเลย ให้ฉันโยนทิ้งเธออย่าโห พอสักที ได้ไหมเธอกลับบอกว่าอย่าพยายามแม้ฉันจะพยายาม
Beat Hit Number 4 เพลงลองคุยจากลิปตา feat เซาไซ
ถ้าหากจะขอลองคุยกับเธอได้ไหมก็ยังไม่รู้ว่าเธอเองจะคิดเช่นไรก็คือความรู้สึกจริงที่เกิดจากข้างใน ถ้าเธอไม่คิดอะไรก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเธอก็ได้เพื่อนเพิ่มอีกคน
Beat Hit Number 3 เพลงคงไม่ทันจากสงกรานต์ Beat Hit Number 2 เพลงไกลแค่ไหนคือใกล้จากเจมส์และเต้ย
จนกว่าฉันจะใกล้ บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
Beat Hit Number 1 ยังคงรั้งอันดับแชมป์นะครับกับเพลงขอจากโลโมโซนิก
ไม่อยากจะขอให้เวลานี้เป็นของเราไม่อยากจะถามว่าเราจะเหมือนเดิมได้ไหมแค่อยากให้รู้ที่ผ่านมานั้นฉันคิดถึงเธอสุดหัวใจ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวดีๆที่วันนี้แชมป์ได้มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับในสัปดาห์นี้หวังว่าคงถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านอย่างแน่นอนแต่ว่าก่อนจากกันไปนะครับแชมป์ขอฝากรายการพี่สาวสุดสวยสวยหรือเปล่าอีกสักคนนะครับพี่ฮองโกะนั่นเองครับกับรายการของเธอนะครับสามารถรับชมได้เวลา 11 โมงตรงนะครับทุกวันอังคารจนถึงวันเสาร์นั่นเองแน่นอนว่าพี่ฮองโกะของเรานะครับจะนำเรื่องราวอัปเดตมาให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันทุกวันนะครับอังคารถึงเสาร์อย่างแน่นอนแต่สำหรับวันนี้นะครับใครที่พลาดนะครับรับชมแชมป์ในช่วงไหนนะครับสามารถรับชมได้อีกวันในวันพรุ่งนี้นั่นเองเวลาเดิมนะครับ 11 โมงตรงแน่นอนว่าวันนี้นะครับแชมป์ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนและสัปดาห์หน้าแชมป์จะนำเรื่องราวดีๆนะครับแล้วก็เรื่องฮิตติดกระแสเกี่ยวกับวงการเพลงมาให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันอีกแน่นอนนะครับทางรายการ NewsBeat ที่ช่อง The Living Show เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้ขอลาไปก่อนพบกันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ